งวดนี้เป็นเสาไฟหรือเป็นหลักหัว ขอบคุณศูนย์เจ็ดกับเจ็ดสามศูนย์โอ้โหใครที่ดูไลฟ์สดที่ผมมัน ที่ผมไลฟ์สดลุ้นลอตเตอรี่นะ เจ็บคอ เจ็บคอเหมือนเรามีลางว่าเราจะถูกหวยเหมือนเรามีลางว่า
เซ็น
เราจะให้เราจะให้ถูกสามตัวตรงผมก็เลยตั้งกล้องไว้เลย ผมก็เลยตั้งกล้องไว้เพื่ออัดวิดีโอทุกคนแล้วถูกจริงโอ้เซนแรงมากแต่เสียดายมันไม่เข้าตัว เอ่อเก้าศูนย์สี่ สี่ศูนย์เก้าอ่ะเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่แต่ก็ไม่เป็นไร เรื่องของ เรื่องของแนวทางอะไรพวกเนี้ย มันไม่เป็นสิ่งตายตัว มันไม่เป็นสิ่งตายตัวคือมันอาจจะเข้าหรือมันอาจมันอาจจะเข้าตัวที่เราชอบหรือมันอาจจะเข้าตัวอื่นเหมือนที่ผมบอกนะครับตัวเก้าศูนย์สี่หรือว่าศูนย์สี่หรือว่าห้าสามมันเป็นตัวที่ผมชอบนะครับแต่ว่าแนวทางที่ผมมาให้นั้นล้วนแต่เป็นตัวเลขที่ผม คัดมาจากเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในระหว่างงวดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นแต่ผมชอบห้าสามกับศูนย์สี่ซึ่งเลขที่ชอบงวดนี้ไม่เข้านะครับซึ่งเลขที่ชอบงวดนี้ไม่เข้าแต่ศูนย์เจ็ดก็ กระขักอยู่ด้วยกันตรงๆอยู่ดิ
ก็ก็
เออแล้วก็
ถ้าถ้าคนตามจะต้องถูกสองตัวและสาม
ใช่ถ้าใครที่ตามนะครับก็จะอย่างน้อยก็ต้องถูกสามตัว อย่างน้อยก็ต้องถูกสามตัวสามสามตัว
บางคนสามตัวกลับเอาก็ได้เยอะอยู่
เออสามตัว
ถ้าไม่ต้น
ได้นิดหน่อยก็คนก็อาจจะถูกหวยไม่เยอะนะครับก็จะถูกไม่เยอะแต่ก็ไม่เป็นไรแต่
คนถามอาจารย์ถูกไหม
คนถามว่าผมถูกไหมผมถูกผมถูกลอตเตอรี่อีกแล้วแต่ถูกใบเดียวไม่คุ้ม
หักหักล้างกันงวดที่แล้วยังพอได้อยู่
เออหักล้างกับงวดที่แล้วเอาเนี่ยเวลาเวลาเรามีโชคเราจะหักล้างกันกับงวดที่เราเสียกับงวดที่เราได้งวดที่เราเสียเราก็จะหักล้างกับงวดที่เราได้ก็ถือว่า
แม่ก็ถูกอยู่
ก็
ก็ถือว่าถูกหวยแม่ถูกกี่บาท
ก็ก็ยังมีกำไร
ร้อยสี่สิบบาท
อ่ะแม่ก็ถึงร้อยสี่สิบ
ยายคุณยายก็
คุณยายคุณยายอันนี้ฟังเล่ามาอีกทีนี้สามคูณสามใช่ไหม
สามคูณสอง
สามคูณสองก็แสดงว่าได้สองบาทโต๊ดใช่ไหม
ใช่
โต๊ดสองบาทแล้วศูนย์เจ็ดล่ะ
รู้รวมหมดน่ะสามคูณสอง
อ๋อทุกอย่างเลย
ยายเกสรได้สามคูณสองพี่น้อง
ครั้งแรกที่ถูก
ใช่และ
สามตัว
สามคูณสองครั้งแรกที่ถูกสามตัว เอ่อครั้งแรกที่ถูกสามตัวก็คือทุกคนครับ
หลาย
ใครที่อยากจะร่วมบุญนะครับ บริจาคกู้ภัยนะครับธนาคารกรุงไทยนะครับเลขที่บัญชีหกหกศูนย์ผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับหกหกศูนย์
สองหรือ ศูนย์เจ็ดก็ได้
สองศูนย์เจ็ด หนึ่งแปดห้าแปดนะครับตอนนี้มีคนดูอยู่เจ็ดพันแปดร้อย
ชื่อบัญชีชื่อบัญชี
คนชื่อบัญชีเป็นมูลนิธิกู้ภัยขมิ้นนะครับผมไม่ได้เขียนผมไม่ได้เขียนไว้แต่ก็ว่า ถ้า
เขียนในเมื่อไหร่ล่ะ
ไม่มีใครเหมือนหรอก
มันไม่มีใครเหมือนหรอกเป็นมูลนิธิกู้ภัยก็น่าจะรู้ว่าเป็นของจริงนะครับมันจะไม่ใช่ชื่อบัญชีผมนะมันจะเป็นชื่อบัญชีของมูลนิธินะครับทุกคนเป็นชื่อบัญชีของมูลนิธิกู้ภัยของงวดหน้านะครับหรือว่าหรือว่ารอปล่อยวันนั้น
นี่เลย
สำหรับงวดหน้านะครับใครรอบ้างวันนี้จะปล่อยของงวดหน้านะครับหรือว่าหรือว่ารอปล่อยวันนั้น มันมันจะเร็วเกินหรือเปล่า
ปล่อยไปไหล
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ได้หนึ่งพันบาทค่ะ นะ
เดี๋ยวมือก็ทำไม ปล่อยไว้หลาย
ฮะ
อย่าพาปล่อยไว้หลาย
ก็ได้ลอตเตอรี่ก็จะไม่ได้ซื้อ
แต่คนก็จะไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่นะถ้าเราปล่อยช้านะ เออ
แต่เราให้เราก็ให้ตัวเดียวทุกครั้ง
เขาแม้วันที่ยี่สิบตุลาลอตเตอรี่มา
ว้ายมืออื่นเขาก็ซื้อได้แล้วลอตเตอรี่นะ อืม
มาเร็วปานนั้น
เร็วอยู่แถวกรุงเทพนะแต่แถวบ้านเรานะมันช้า หาซื้ออยู่กรุงเทพ นะครับฝากสมทบด้วยนะครับทุกคนบัญชีที่ผมปักหมุดไว้ด้านล่างเลยนะครับธนาคารกรุงไทยนะครับเพราะวันนี้ผมจะมาปล่อย เลข ของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ นะครับสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่แต่ไม่ทราบว่าตอนนี้ทุกท่านไม่แชร์กันเลยนะครับ คนเบิงหมื่นกว่าคนแต่บ่พากันแชร์พี่น้องเป็นตะเคียดดิ เออเครียดอยู่เดนะครับเป็นตะเคียดอยู่นะครับไม่ถูกนานแล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยใครที่ มีโชคแล้วนะครับอย่าลืมสร้างบุญสร้างบารมีอย่าลืมไปทำบุญอย่าลืมทำที่ไหนก็ได้ทำกับพ่อกับแม่ก็ได้ทำกับพระที่บ้านนะครับหรือ ใส่บาตรหรือสร้างวัดสร้างศาลาสร้างวิหารสร้างอะไรก็แล้วแต่หรือทำทานใดๆก็แล้วแต่ คิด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 หาผมนะให้ผมได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยผมขอแค่นั้นนะครับผมขอแค่นั้นผมไม่ได้ขออะไรไปมากกว่านี้และอีกอย่างหนึ่งที่ผมขอคือกดแชร์นะครับผมขอสำนันพี่น้องผมขอสำนัน เดี๋ยวผมจะให้งวด งวดหน้า เอ่อสั่งเสื้อหรือว่าสำหรับบูชานะครับ สำหรับสั่งเสื้อหรือว่าสำหรับบูชานะครับ คิว อาร์ Code นี้เลย เสื้อสีแดงเสื้อสีแดงเราไซส์ S กับไซส์อะไรหมดนะ ไซส์ L กับไซส์ เอ็กซ์ แอล หมดแล้วนะ เออ นะครับ ได้สามร้อย ได้สามสิบได้โอ้โคตรถึงเลขอะไรค่ะ เสียดายศูนย์สี่กับห้าสามเนาะเสียดายมากเลยแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ยังได้สามตัวอยู่เราก็ยังได้สามตัวอยู่ มันถือว่าเป็นการเริ่มศักราชที่ดีเนาะ เอ่องวดแรกงวดแรกก็ได้หนึ่งห้าตรงๆงวดสองก็ได้ศูนย์เจ็ดตรงๆแล้วยังได้สามตัวด้วย แต่ถึงแม้ว่าศูนย์เจ็ดมันไม่ใช่ตัวที่เราเน้นย้ำมาโดยตลอดแต่มันก็ แต่ แต่มันก็ได้อะมันก็เข้าอะเออกัน
กดที่สุมาโทรมาตอนเช้าวันนั้น
เสื้อตัวไหน
ที่เขียนไว้ในกระดาษตอนเช้า
สีแดงยังไม่มีสีแดงยังไม่ได้สั่ง ชมพูมาพรุ่งนี้ ชมพูไซส์ เอ็กซ์ แอล มาตอกผม อันนี้ TikTok ผมเบิ้งพี่น้องตอกย้ำความมัน
ตัวที่สองและตัวที่สามคือ
เอาอย่าง
ศูนย์เจ็ดครับทุกคน ตัวที่สามคือศูนย์เจ็ด ใครที่
อ้าวจบแล้ว
ตัวที่สองและตัวที่สามคือ
เอาเบิ้งต่อไป
สามตัวตรงน้ำโอ้ขัดขนาดเลย
อ่ะและใครดูไลฟ์สดเมื่อคืนจะเห็น จะเห็น เอ่ออันนี้
ตอนนี้ต่างคนต่างลุ้น
แล้วต้องดูจนจบด้วยนะดูไม่จบนี่ไม่ได้ไม่ได้เลขสามตัว
สุดท้ายอะไร เจ็ดนะครับ สามศูนย์ครับ ตัวท้ายเจ็ดสามศูนย์ครับทุกคน ขอบคุณสำหรับทุกคนที่กดแชร์นะครับอย่าลืมสนับสนุนเพจจริงด้วยนะครับอย่าไปสนับสนุนเพจปลอมเพจจริงมีคนดูอยู่สี่หมื่นกว่าคนนะครับตอนนี้ถ้าเพจที่ท่านดูฟังปากผม มีคนเบิ่งอยู่สี่หมื่นกว่าคนถ้าเกิดว่าอะไรสดที่คุณเบิ่งอยู่ตอนนี้คนดูไม่
เออฟังปากว่าสันเออดูปาก
สามตกตกน้ำโอ้ครับ
นี่นะครับอันนี้เป็น TikTok นะครับค้นหาว่าลูกบาดาลอ.ณรากฤตหรือแอดนรากิจแปด นี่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 ที่มีคนคนถูกใจอยู่ประมาณแสนหนึ่งมีคนติดตามอยู่ประมาณสามหมื่นนะครับทุกคน ไปเจอกันใน TikTok ฝากด้วยนะครับสำหรับ TikTok TikTok นะครับ สามสองครับ สามสอง ไม่ได้ดูเลยไม่ถูกไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรดวงเรายังไม่มานะครับเรายัง สามศูนย์สี่ เลขฝันน่ะ เออ เลขฝันสามศูนย์สี่แม่แต่ไม่เสียดายยังว่าผมเขียนสามศูนย์เจ็ด เออเสียดายไม่เขียนสามศูนย์เจ็ดเขียนสามศูนย์สี่ สามหนึ่งให้ตามไปจนกว่า มันจะถึงว่าวันที่ หนึ่งมีนา สามหนึ่งตามไปจนถึงวันหนึ่งมีนานะครับบอกแล้วนะบอกแล้วนะ
เตือนแล้ว
เตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะ ไม่ใช่เลขชอบเลขอะไรแต่เป็นเลขที่คิดว่ามันจะออก แต่ไม่รู้ว่ามันจะออกงวดไหนแต่คิดว่ามันจะออกในเร็วๆนี้ในหนึ่งถึงสองงวดนี้ถ้ามันไม่ออกหนึ่งถึงสองงวดนี้ก็หยุดตามเลยหนึ่งมันไม่ใช่เลขที่ผมชอบแต่มันเป็นเลขที่คิดว่ามันจะออกนะครับแต่เลขที่ชอบของงวดนี้คือสามสองนะครับทุกคนเลขที่ชอบ
รู้สึกความรู้สึก
เออเลขที่ชอบความรู้สึกของเรามามาตามความรู้สึกเลขผมมาจากความรู้สึกล้วนมาจาก inner มาจาก inner ข้างใน นะครับถ้าระบบภายในดีระบบสืบพันธุ์ก็จะดีเด็กเกี่ยวกันบอก ฟังนะครับสามหนึ่งเป็นเลขที่คิดว่ามันจะออกหนึ่งถึงสองงวดนี้ แต่เลขที่ชอบงวดนี้คือสามสองฟังดูพี่น้อง แต่เลขที่ชอบคือสามสองนะครับแต่งวดนี้มันก็ไม่ได้ออกเลขที่ผมชอบอลังการงานสร้างเพราะมันออกศูนย์เจ็ดผมชอบศูนย์สี่กับห้าสามนะครับทุกคนดูเป็นอุทาหรณ์ด้วย
ตกใจเลยมองใจที่รูปหัวใจ
ดีดีเออใช่เราต้อง ทำอย่างนี้ให้มันไม่รู้ให้ Facebook มันไม่รู้ว่าเราเขียนเลข เพราะถ้าเขียนเลขใส่หน้าจอ นี่เด้อ เขียนใส่ได้ แต่ว่า ต้องแป๊บเดียวเขียนใส่ได้แต่ต้องแป๊บเดียวนี่สามหนึ่ง <laughs> ตีออกเมื่อไหร่